สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ เอ อาร์ Sport นะครับวันนี้เรามาอยู่กับวันพันแมนฉบับอาจารย์วันอีกครั้งหนึ่งครับหมัดที่ หนึ่งร้อยหก บาทเอาละครับความเดิมในตอนที่แล้วนั่นก็คือการต่อสู้กันระหว่างฮัตสึมากิกับกลุ่มฟุบุกินั่นเองครับการต่อสู้เนี่ยฮัตสึมากิกำลังจะพลาดท่าแล้วครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยนั่นก็คือพี่ไซตามะครับโผล่ออกมาจากพื้นดินอย่างเท่เลยทีเดียวหลังจากนั้นครับไซตามะเขาเข้ามาช่วยฮัตสึมากิไว้ได้ครับก่อนที่ฮัตสึมากิจะลอยและลิ้วปิวไปบนท้องฟ้าหายลับตาไปเลยครับรวมทั้งไซตามะก็หายไปไหนไม่รู้ครับปล่อยให้ฟุบุกิเคว้งคว้างอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นหลังจากนั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับผมหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับเราก็จะเห็นทัตสึมากิกำลังลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นเองเธอลอยไปเรื่อยๆโดยไม่มีจุดหมายครับเธอลอยเข้าไปยังเมืองครับเธอมาจากสมาคมฮีโร่นั่นเองพอถึงจุดจุดหนึ่งครับเธอก็ลอยลงมาอย่างพื้นดินครับหลังจากที่เธอยืนได้แล้วหน้าตาของเธอก็ไม่ค่อยสบายใจอะไรบางอย่างครับกำลังครุ่นคิดอยู่นั่นเองหลังจากนั้นก็มีเสียงเสียงหนึ่งครับขึ้นมาอืมเธอเกือบจะยืนไม่อยู่แล้วนะกลับบ้านเองไหวหรือเปล่าอ่ะเธอเนี่ยหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับนั่นก็คือพี่ไซตามะกำลังยืนอยู่ทางด้านหลังของเธอครับเธอลอยมาเร็วขนาดนี้แต่ไซตามะก็ตามเธอมาทันครับตามมาเพื่ออะไรกันแน่ครับหลังจากนั้นทัตสึมากิก็พูดขึ้นว่าโหยตามตื้ออยู่ได้นายต้องการอะไรกันแน่อืมก็เห็นเธอเลือดไหลเต็มไปหมดเลยอ่ะฉันเลยสงสัยว่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าฉันสบายดีพอใจหรือยังอืมโอเคภาพตัดมาครับเราก็จะเห็นพี่ไซตามะกับทัตสึมากิกำลังยืนอยู่ในเฟรมภาพนั่นเองครับและทัตสึมากิก็ยังพูดต่อไปอีกครับว่านายเองก็แข็งแกร่งไม่เบาเลยนะแต่ฉันอยู่ในสภาพที่ไม่เต็มร้อยนะคนอย่างนายอ่ะอาหารเต็มร้อยเมื่อไหร่ขอแค่เวลาแค่ห้าวินาทีเท่านั้นน่ะนายก็ไม่เหลือแล้วอืมก็นั่นสิปกตินายปิดซ่อนความสามารถของตัวเองเอาไว้แบบนี้ตลอดเลยเหรอนายนี่มันกวนประสาทชะมัดเลยนะเออเออเออไม่ใช่ว่าฉันพยายามปกปิดสักหน่อยอืมเอ๊ะฉันมีเรื่องหนึ่งที่จะถามเธอน่ะเรื่องที่ว่าการตัดความสัมพันธ์กับคนอื่นน่ะอืมจริงหรือเปล่าฮัตสึมากิงั้นแล้วทำไมเธอถึงมาเป็นฮีโร่งั้นเหรออ๋ออ๋ออ๋ออย่าบอกนะว่าเพื่อรายได้ฉันน่ะพนันได้เลยว่าเธอมาทำเพื่อเธออยากสนิทกับคนอื่นใช่ไหมด้วยการช่วยเหลือคนอื่นเพราะดูเหมือนเธอหาคนคุยด้วยไม่ได้เลยนะเธอน่ะเข้าหาคนอื่นไม่เป็นใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นทัตสึมากิก็หันกลับมามองไซตามะครับและมองและพูดขึ้นว่าหุบปากของแกไปเลยอย่ามาตัดสินใจคนอื่นด้วยความคิดของนายสิฉันน่ะก็พนันได้เหมือนกันนะว่า นายเองก็ไม่มีคนคบเหมือนกันใช่ไหมหลังจากนั้นไซตามะก็ทำหน้าเออเออมีใบไม้ปลิวไหวผ่านไปครับ และไซตามะก็พยายามต่อพัตสึมากิไปครับ อืม ไม่ไม่ฉันฉันคือคือฉัน เอางี้ละกันนายจำได้หรือเปล่าว่าครั้งสุดท้ายที่นายคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนจากสมาคมฮีโร่อะเมื่อไหร่อืมอืมเห็นไหมล่ะนายก็แค่ไอ้โล้นขี้เหงาที่ไม่มีทั้งเพื่อนและก็ผมอยู่บนกระบาลของนายอ่ะ เอางี้ละกันฉันจะบอกนายเองอืมฉันไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอืมนั่นก็เพราะบาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมฉันจะต้องบอกเรื่องนี้กับนายด้วยกับคนอย่างนายด้วยนะอืมแล้วยังไงวะฮะค่อยโล่งขึ้นมาหน่อยหยุดตามฉันสักทีนะฉันเหนื่อยแล้วหลังจากนั้นทัตสึมากิก็ลอยเลี้ยลิบหายไปกับตาครับผม และไซตามะก็ยังพูดอีกครับว่าบางั้นเหรออืมสงสัยจะเมาหน้าดูนะหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับผมเมื่อสิบแปดปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมานั่นก็คือเราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นเด็กน่ารักน่ารักอยู่ในลูกกรงนั่นเองกำลังเจอภาพเหตุการณ์มนุษย์ประหลาดกำลังอาละวาดอยู่ในห้องแลบครับน่ากลัวมากๆหลังจากนั้นเธอก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งครับแต่เห็นเป็นทางด้านหลังนั่นเองกำลังจัดการกับมนุษย์ประหลาดได้อย่างอยู่หมัดภายในหมัดเดียวเท่านั้นครับหลังจากนั้นเด็กสาวคนนี้ก็ทักไปว่านายเป็นใครหลังจากนั้นภาพตัดมาครับที่ผู้ชายคนนี้กำลังกำหมัดอยู่แล้วก็พูดว่าอืมฉันคือบาสนะฉันน่ะทำงานเป็นฮีโร่ฮีโร่งั้นเหรออ๋อใช่ถึงแม้ว่าฉันจะพูดแบบนั้นก็จริงอะนะแต่ความจริงอะฉันก็ทำงานอย่างอื่นอยู่ก่อนนั่นละเนี่ยมันก็แค่งานอดิเรกอย่างหนึ่งเท่านั้นแหละเขาเรียกว่างานอดิเรกมากกว่าละมั้งหลังจากนั้นเราก็จะเห็นผู้ชายคนนี้ครับกำลังยืนเท่ๆอยู่มีผมและมีผ้าคลุมที่ไหล่นั่นเองครับแล้วทำไมเธอถึงไม่ใช่พลังของตัวเองล่ะพลังเหรอพลังของฉันมันหายไปแล้วอืมโกหกได้ไม่เก่งเลยนะเอางี้ละกันฉันจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งแล้วกันนะแล้วเธอจำไว้ให้ดีล่ะหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับมีข้อความหนึ่งที่เน้นย้ำในสมองของคัตสึมากินั่นเองเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นขึ้นมาเธออย่าคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยเธอได้และภาพก็ตัดมาในปัจจุบันครับพัตสึมากิกำลังเมื่อมองไปที่ท้องฟ้าเหมือนกำลังคิดถึงใครบางคนอยู่และก็พร่ำเพ้อครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันคอยผลักไสคนอื่นออกไปให้หมดเพราะไม่อย่างนั้นฉันคงกลายเป็นฮีโร่มืออาชีพไม่ได้แน่ๆต้องขอขอบคุณเขาจริงๆหลังจากนั้นเราก็จะเห็นภาพท้องฟ้าครับแล้วก็มีพี่ไซตามะกำลังมองไปที่สมาคมฮีโร่ครับและยังมีเสียงของฮัตสึมากิพูดต่อไปครับว่าเมื่อไหร่นายจะกลับมานะบาสพวกมนุษย์ประหลาดปรากฏตัวเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันตอนนี้จำนวนฮีโร่ก็มีไม่มากพอแล้วอะแถมยังมีปัญหาภายในระหว่างฮีโร่คลาส S อีกจำนวนฮีโร่คลาส A ก็บาดเจ็บขึ้นเรื่อยๆที่ฉันมาพูดในวันนี้มันหมายความว่าสมาคมฮีโร่ต้องการฮีโร่เพิ่มเติมช่องว่างที่มีอยู่ค่ะอืมเพิ่มเติมเติมเต็มช่องว่างงั้นเหรอเธอพูดอย่างกับพวกเราเป็นสิ่งของเลยนะเธอมาที่นี่เพราะเรื่องแบบนี้งั้นเหรอใช่ค่ะขอประทานโทษนะคะกับคำพูดของฉันน่ะ สมาคมฮีโร่ของเรามีความสามารถในการต่อกรกับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับต่างๆทำให้เราอ่ะได้รับความไว้วางใจอย่างสูงของประชาชนทุกคนเลยค่ะอืมพวกเธอคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆงั้นเหรอคนที่สมาคมฮีโร่กำลังคุยอยู่ครับนั่นก็คือกลุ่มพลเมืองนักล่าหัวหน้ากลุ่มแอเซอร์ภาพตัดมาครับแอเซอร์ยังพูดต่อไปอีกครับว่าพวกเธอส่วนใหญ่ถูกจัดการโดยคนคนหนึ่งใช่ไหมนักล่าฮีโร่แถมเงินบริจาคจำนวนมากก็ถูกใช้ไปโดยไม่มีการเปิดเผยและคนของสมาคมฮีโร่ก็รีบตอบคำถามทันทีครับใช่ค่ะแต่นั่นเป็นเพราะสมาคมของเรามีการปรับโครงสร้างขนาดใหญ่รวมถึงค่าตอบแทนที่เราใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันค่ะนั่นทำให้เราคิดว่าค่าตอบแทนส่วนหนึ่งควรจะนำมาจ่ายกับกลุ่มนักล่าที่นำโดยคุณแอเซอร์พร้อมกับตำแหน่งฮีโร่ให้กับคุณนะคะกองกำลังนักรบรับจ้างที่เชี่ยวชาญในการต่อกรจำนวนห้าสิบสามคนพวกคุณสามารถต่อกรกับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับปีศาจได้ด้วยตัวเองทำให้คุณได้รับความไว้วางใจจากคนจำนวนมากหลังจากนั้นเอเซอร์ก็จิบกาแฟครับแล้วก็ตอบแบบนิ่งๆครับว่าอืมเหลือสี่สิบแปดแล้วเราเสียไปห้าคนกับระดับปีศาจในครั้งก่อนสมาคมฮีโร่ก็ได้พูดกลับคืนไปครับว่าเราอยากให้คุณทำในสิ่งนี้ต่อไปพวกเราสนับสนุนคุณในทุกๆด้านในการรักษาและรวมไปถึงค่าอุปกรณ์ในการต่อสู้นะคะและเรายังมีค่าตอบแทนให้อืมฉันคิดว่าฉันบอกปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วนะเมื่อคนของสมาคมฮีโร่เห็นว่าแอเซอร์เนี่ยปฏิเสธในทุกๆด้านครับเลยมีข้อเสนอพิเศษให้กับเขาพวกเรารับประกันคลาส S ให้กับคุณเลยนะคุณแอเซอร์แต่สำหรับคนอื่นๆน่ะจะต้องเริ่มในคลาส C หรือคลาส B ซะก่อนค่ะหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับเอเซอร์ก็อธิบายสาเหตุของตัวเองครับว่าทำไมถึงปฏิเสธสมาคมฮีโร่ไปหลายๆครั้งครับชื่อเสียงอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องการหรอกนะสมาชิกในกลุ่มนักล่าของเราอ่ะส่วนใหญ่อ่ะสูญเสียคนที่รักไปจากหายนะระดับต่างๆที่ผ่านมาทั้งนั้นล่ะและพวกเราไม่ไว้วางใจสมาคมฮีโร่พวกเธอรวบรวมเงินทองไว้ตั้งมากมายเพื่อที่จะรายล้อมตนเองไว้ด้วยคนพวกนั้นคงหมายถึงการว่าจ้างพวกฮีโร่ครับไว้ป้องกันตัวเองนั่นเองครับหลังจากนั้นเอเซอร์ก็ยังพูดต่อไปอีกครับว่าจนถึงตอนนี้พวกเธอยังแก้ไขปัญหาอะไรใหญ่ๆไม่ได้เลยสักอย่างแถมฉันยังได้ยินข่าวลืออีกต่างหากสำนักงานใหญ่ที่สร้างขึ้นมาที่เมืองเอน่ะมันน่ะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นที่พักของคนมีตังค์เท่านั้นน่ะสมาคมฮีโร่ไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อประชาชนอีกแล้วอ่ะบอกตามตรงพวกเราไม่อยากทำงานให้กับองค์กรเน่าๆแบบนี้หรอกนะหลังจากนั้นครับคนของสมาคมฮีโร่ก็อึ้งไปเลยครับแล้วก็เหมือนกับจะพูดอะไรไม่ออกหลังจากนั้นคนของสมาคมฮีโร่ก็ลุกขึ้นครับแล้วก็บอกกับแอเซอร์ว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันจะกลับมาใหม่วันหลังแล้วกันนะคะหลังจากนั้นเอเซอร์ก็พูดด้วยเสียงหนักแน่นครับว่านี่เธอคงว่างมากสินะเอาแบบนี้แล้วกันฉันจะบอกอะไรที่น่าสนใจให้เธอฟังหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับสมาคมฮีโร่อยู่ได้อีกไม่นานหรอกเธอรีบหางานใหม่ทำดีกว่าฮะหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับผมเราก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งครับมีหนวดอย่างเท่เลยครับผม หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็พูดขึ้นว่า ผมอะรอที่จะพบคุณมานานแล้วนะครับ ผมดูการแข่งขันซูโม่ของคุณบ่อยๆทางทีวี ผมอะเป็นแฟนตัวยงของคุณเลยนะครับ อืม ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่เป็นบ้าเลยแชมเปี้ยนซูโม่ชนะติดต่อกันถึง เจ็ดร้อย ครั้ง คนที่สมาคมฮีโร่กำลังคุยอยู่เขาก็คือซุปเปอร์ซูโม่โยโกซุน่าไรเดนครับผมไรเดนยังพูดกับคนของสมาคมฮีโร่ครับว่า คนของสมาคมฮีโร่งั้นเหรอไม่เคยจำเลยเนาะส่งคนมาหลายครั้งแล้วอ่ะตอนที่แข่งขันอยู่ก็ส่งคนมาดูฉันน่ะตอบปฏิเสธไปหลายครั้งแล้วอ่ะพวกนายไม่เคยจำเลยเนาะอ๋อคุณไรเดนครับความแข็งแกร่งของคุณน่ะมันจำเป็นมากๆเลยนะครับในยุคนี้มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะทุกวันเนี้ยพวกมนุษย์ประหลาดโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยตำรวจกับทหารเนี่ยแค่ดูแลประชาชนก็ตึงมืออยู่แล้วแถมฉันได้ยินมาว่าพวกสมาคมฮีโร่มีแค่ไม่กี่คนที่สามารถรับมือกับพวกมนุษย์ประหลาดได้แบบตัวต่อตัวเมื่อได้ยินดังนั้นครับคนของสมาคมฮีโร่ก็มีเสียงที่ฮึกเหิมขึ้นมาทันทีครับถูกต้องแล้วครับถูกต้องเลยและคุณเท่านั้นครับที่สามารถช่วยเหลือพวกเราได้ถ้าความแข็งแกร่งของคุณคนที่แข็งแกร่งอย่างคุณไลเดนมาร่วมงานกับพวกเราพวกเราจะยกตำแหน่งคลาส S ให้กับคุณเลยนะครับสิ่งเนี้ยทำให้ความเชื่อมั่นในสมาคมฮีโร่จะกลับมาอีกครั้งครับไม่ละโทษทีนะฉันขอปฏิเสธงั้นงั้นแค่เราเท่านั้นก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะต่อรองค่าตอบแทนให้กับคุณเป็นอย่างงามเลยนะฮ่อฮ่อไม่ว่าหน้าไหนก็พูดเหมือนกันหมดทั้งนั้นเลยนะฮะฉันจะบอกแกก็ได้ว่าฉันมีแผนที่จะทำอย่างอื่นไว้แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับหลังจากนั้นไรเดนก็ยังพูดต่อไปอีกครับว่าอีกไม่นานอ่ะจะมีการเปิดตัวสมาคมฮีโร่แห่งใหม่ขึ้นพวกแกยังไม่รู้สินะฉันน่ะติดต่อพวกเขาไว้แล้วภาพอีกด้านหนึ่งครับก็เป็นเอเซอร์ครับพูดกับคนของสมาคมฮีโร่ครับว่าตอนนี้สมาชิกของกลุ่มนักล่าได้เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาไปเรียบร้อยแล้วนะแถมกลุ่มที่เคยสนับสนุนด้านการเงินให้กับสมาคมฮีโร่เดิมกำลังจะย้ายเข้ามาร่วมกับพวกเขาอีกเหมือนกันและแน่นอนว่าพวกเขาได้ทำการติดต่อลับๆไปถึงเหล่าคลาส S เรียบร้อยแล้วและหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับคนที่เราคิดถึงเขากลับมาแล้วครับนั่นก็คือคุณกระสอบทรายนั่นเองเออไม่ใช่ครับเออผมหลงหลงหลงครับเอาใหม่ครับนั่นก็คือจีนอสนั่นเองครับตอนนี้มาบูเครื่องใหม่ครับแรงกว่าเดิมด็อกเตอร์คุเซโนะครับได้ถามจีนอสไปครับว่า เข้าใจแล้วแล้วนายจะเอายังไงเหรอจีนอส นายบอกว่านายไม่ไว้วางใจสมาคมฮีโร่ใช่ไหม เออใช่ครับและหลังจากนั้นภาพก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับการตัดสินใจของจีนอสมันคือการตัดสินใจอะไรนะแล้วจะเป็นอย่างไรในตอนต่อไปบอกไว้เลยครับการต่อสู้ของจีนอสกำลังจะกลับมาแทบอีกครั้งหนึ่งครับตอนต่อไปการต่อสู้ของจีนอสจะเกิดขึ้นครับกับอาจารย์นั่นเองครับไซตามะจะฝึกซ้อมกับจีนอสอย่างไรมารอชมในตอนต่อไปกันนะครับมันมากๆเลยหลังจากนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเข้าสู่ช่วงตอบคอมเมนต์ครับผม คอมเมนต์แรกครับมาจากคุณ แอคแท็กเกอร์ครับ โอ เอ็กซ์ Gamer และแสนสิกทีวีครับผม ทั้งสามคนเนี่ยบอกถึงเรื่องของนิ้วทัตสึมากิครับเนี่ยนิ้วเขาเป็นอะไรไปดูกันตามวินาทีที่พี่เขาบอกเลยครับแม่มันน่าตื่นเต้นและน่าสนใจจริงๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นในคลิปที่หนึ่งร้อยห้านะครับ คนต่อไปนะครับนั่นก็คือคุณมีแค่ตัวอย่างครับบอกว่า ฟุบุกิกับพัตสึมากิหลงรักผู้ชายคนเดียวกันรักสามเศร้าเรื่องนี้ครับก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับว่าใครจะเป็นนางเอกในเรื่องวันพั้นแมนกันแน่ครับระหว่างฟุบุกิกับพัตสึมากิหรืออาจจะเป็นไซโคสึก็ได้นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันหรือว่าจะอาจจะเป็นรักทั้งสี่คนเลยก็ได้โอ้โหตอนนี้ไซตามะเป็นคนที่เนื้อหอมมากๆเลยครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าใครครับที่จะเป็นนางเอกหรือกลายเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าครับผม คนต่อไปครับนั่นก็คือคุณคิริโตะ จี จี โอ บอกว่าดูตอนนี้แล้วมันก็เริ่มชัดเจนแล้วล่ะว่าใครเป็นนางเอกนะ เอ้าแล้วใครล่ะครับคุณทิ้งประเด็นไว้แบบนี้เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าอย่างไรว่าใครคือนางเอก ใครชอบโรริ <laughs> ถูกกฎหมายหรือใครชอบแบบอือหือใหญ่ๆตอบไม่ได้ครับตอนนี้เพื่อนๆตัดสินใจกันเองนะครับ คนต่อมานะครับนั่นก็คือคุณปิ๊กคุงครับคนนี้ผมชอบมากๆเลยครับ ถ้าได้ top comment จะ sit up หนึ่งพัน ครั้งนะครับพูดแล้วพูดเลยนะครับผมอยากรอดูคุณ sit up เหมือนกันครับ อัดคลิปมาเร็วๆนะครับผมรออยู่ครับผมพูดแล้วไม่คืนคำนะครับลูกผู้ชายนะผมพูดจริงๆคนต่อไปนะครับนั่นก็คือคุณแท็กซ่าครับ หลังจากนั้นครับนี่ก็คือการทดสอบว่าหัวใจของคุณเต้นแรงกับสิ่งของชิ้นไหนใน Lazada ฮ่าฮ่าฮ่า เออ ดูไปหน่อยละกันนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนคุณ Lazada และตัวผมด้วยนะครับรักทุกคนที่ดู Lazada ครับ <laughs> คนต่อไปครับนั่นก็คือคุณไนท์คุงคี ฮี <laughs> ชื่อคุณนี่สุ่มเสี่ยงมากๆเลยนะครับบอกว่าผมชอบการพูดการทำอะไรของพี่เกือบทั้งหมดเลยครับแต่เสียอย่างเดียวนั่นก็คือวงเล็บ intro ครับผม ตอนนี้ผมก็เปลี่ยน intro แล้วนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามัน ก็เหมือนเดิมนะครับก็คงไม่เปลี่ยนอีกแล้วครับก็คงจะดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงครับผมขอบคุณมากๆครับในการแนะนำครับ คอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือตัวแสดงในเรื่องของวันพั้นแมนครับมาคุยกันในช่องของผมเลยทีเดียวครับนั่นคือคุณทัตสึมากิครับบอกว่า ฉันปวดหัวจังและหลังจากนั้นครับเมื่อคุณไซตามะเห็นคุณไซตามะก็มาตอบครับ อืมเสื้อของฉันขาดหมดเลยอ่ะเจ้าเตี้ย อ่ะคุณก็มาด่ากันในช่องของผมต่อนะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ล่ำลากันแค่นี้ครับหวังว่าจะสนุกสนานนะครับก็และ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 รอติดตามในคลิปต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ